ใครที่กำลังงงในเรื่องของไอโซเมอร์ ใครกำลังจะใช้เรื่องนี้ในการสอบ ในคลิปนี้จะมาบอกเทคนิคดีๆ และวิธีการค้นพบว่าไอโซเมอร์นั้นเป็นเรื่องง่าย มาพูดถึงไอโซเมอร์นะคะ ในเรื่องไอโซเมอร์นี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจอันดับแรกค่ะ คือนิยาม ไอโซแปลว่าเหมือนค่ะ แต่คำว่าเมอร์เนี่ยนะคะ ไม่ใช่อีเมอร์นี้มาเหมือนนะจ๊ะ แต่มันจะหมายถึงการเหมือนกันของสูตรโมเลกุลค่ะ แต่มันจะต่างกันที่โครงสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาเราพูดถึงไอโซเมอร์ ยกตัวอย่างเช่น C5H10 ค่ะ เราจะต้องรู้ทันทีค่ะว่าสูตร C5H10 นี้เนี่ยมันคือโครงสร้างอะไรได้บ้าง เป็นโครงสร้างอะไรได้บ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นได้สำหรับ C5H10 มีอยู่ 2 แบบ 1 คือแบบเส้นค่ะ หรือแบบวงเปิด เอ๊ะเขาไม่เรียกวงเปิด นะ เดี๋ยวตำรวจจับนะ ไม่ได้เรียกวงเปิดนะ เรียกว่าเป็นเส้นนะคะ เป็นไม่ใช่วงปิดนะ ก็คือมันจะได้แตกต่างจากอีกข้างล่างนี้นะคะ ไอ้ข้างล่างนี้นะ C5H10 นี้เนี่ย มันก็คือวงปิด แสดงว่า C5H10 นี้เป็นได้ 2 อย่างค่ะ เป็นเส้นที่เป็นพันธะคู่ และเป็นวงที่เป็นวงพันธะเดี่ยว ดังนั้นเวลาที่เราอยากจะรู้ว่าโครงสร้าง C5H10 นั้นเนี่ยเป็นกี่ไอโซเมอร์ เราเพียงแค่เน้นว่าเพียงแค่ เขียนออกมาค่ะว่าจำนวนคาร์บอน 5 ตัว แล้วพันธะคู่เนี่ยนะอยู่ตำแหน่งไหนบ้างที่จะไม่ทำให้นะคะโครงสร้างเราเหล่านี้นะคะเหล่านี้อ่ะมันมี รูปแบบไม่เหมือนกันนะนั่นก็คือจำนวนไอโซเมอร์ดังนั้นค่ะรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 รูปแบบที่ 3 นะคะทั้ง 3 ตัวนี้ไม่มีตัวไหนที่เหมือนกันเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือน มีอยู่ 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 เรานับ C ค่ะนับคาร์บอนที่ตำแหน่งพันธะคู่ที่น้อยที่สุด นับไปค่ะ 1 2 3 4 นะคะ และอะไรที่ไม่ได้อยู่ในสายหลักของเราให้วงเอาไว้ เราไปดูต่อค่ะ ตรงนี้ 1 2 3 4 ค่ะ อะไรไม่ได้อยู่ในสายหลักของเราให้วงเอาไว้ ตรงนี้นับ 1 2 3 4 อะไรไม่ได้อยู่ในสายหลักของเรานะคะ ให้วงเอาไว้ จากนั้นค่ะเราไปดูว่า โครงสร้างที่ 1 โครงสร้างที่ 2 โครงสร้างที่ 3 นั้นเนี่ย ตำแหน่งพันธะคู่นะคะ ต่างกันหรือยัง 1 กับ 3 ค่ะตำแหน่งพันธะคู่ต่างกันแล้วยังไงก็เป็นไอโซเมอร์กันแน่ๆเมื่อ 4 เท่านะเมื่อ 4 เท่ากันยังไงมันก็ต้องเป็นโครงสร้างไอโซเมอร์กันแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างที่ ยังไงก็ไม่เหมือนกันนะถัดไปค่ะเราไปดูที่ตำแหน่ง C เดียวกันบ้างตำแหน่งพันธะคู่ที่ C เดียวกัน เราจะเห็นว่าที่ C เดียวกันนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวเดียวกันนะแต่ว่ากิ่งเนี่ยนะที่ครูวงสีเขียวนี้เนี่ยมันคนละตำแหน่งกันดังนั้นมันก็เลยเป็นไอโซเมอร์กัน อันนี้ก็คือวิธีนี้วิธีที่2นะคะสำหรับใครที่ไม่ถนัดในเรื่องการอ่านชื่อเราจะใช้วิธีนี้ในการเช็คค่ะว่า1 2 3นั้นเนี่ยเป็นไอโซเมอร์กันหรือเปล่าใช้วิธีนี้ได้เลยนะซึ่งบอกเลยว่าง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นฐานในเรื่องการอ่านชื่อ นะและสิ่งที่ครูอยากจะบอกที่สำคัญที่สุดค่ะในเรื่องไอโซเมอร์นั่นก็คือเวลาที่เราเขียนนะคะโครงสร้างไอโซเมอร์เหล่านี้เนี่ยระวังนิดหนึ่งนะคะก็คือห้ามเขียนแล้วมันตัวเดียวกัน ห้ามเป็นตัวเดียวกันถ้าเป็นตัวเดียวกันมันจะซ้ำค่ะซ้ำแล้วมันไม่ใช่ไอโซเมอร์ไอโซเมอร์คือโครงสร้างมันต้อง ต่างกันโครงสร้างมันต้อง ต่างกันนะจ๊ะโอเคนะดังนั้นห้ามซ้ำนะ ถัดไปนะคะเราก็มาดูต่อค่ะพันธะคู่ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2นะคะตำแหน่งที่2เหมือนกันเรามาเช็คเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ละแถวเนี่ยจะได้เช็คว่าแต่ละตัวนั้นมีไอโซเมอร์นะคะเป็นไอโซเมอร์กันหรือเปล่า 5 4 ตำแหน่งที่1ค่ะเช็คเหมือนเดิมนะคะ3 4 5 และ 6 ค่ะไปทีละแถวนะคะอันนี้คือให้เวลานักเรียนเนี่ยดูโจทย์ว่าต่อไปนี้เป็นไอโซเมอร์กันหรือเปล่านะคะ4กับ5เป็นไอโซเมอร์กันไหม แน่นอนค่ะว่าเป็นเพราะว่าพันธะคู่อยู่คนละตำแหน่งกัน นะต่อไปค่ะ4กับ6เป็นไอโซเมอร์กันไหมแน่นอนค่ะว่าเป็นเพราะว่าไอโซเมอร์อยู่คนละตำแหน่งกันแต่ถ้าตัวพันธะคู่อยู่ คนละตำแหน่งกันนะจ๊ะ ลิ้นเริ่มพันนะคะลิ้นเริ่มพันกันนะแต่ถ้าเกิดมันพันธะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันคือ2กับ3เนี่ย Z กับ E เนี่ยนะคะพันธะคู่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแบบนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะไม่เป็นไอโซเมอร์เราก็ไปดูถัดไปค่ะว่าพันธะคู่ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วเนี่ยนะมันอ่านชื่อเหมือนกันไหมนะคะอ่านชื่อเหมือนกันไหมหรือว่าดูแล้วเนี่ยโครงสร้างของมันแตกต่างกันไหมนะคะตัวนี้ค่ะคือ1 2 3 4 5อ้าวเนี่ยค่ะตำแหน่งที่3เลยนะอันนี้ก็1 2อ้าว3เหมือนกัน4แล้วก็5อ้าวเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยมันใช่ไหมคะเป็นไอโซเมอร์กันหรือเปล่าถ้าจะอ่านชื่อเนี่ยมันก็น่าจะชื่อเดียวกันนะคะตัวนี้เป็นข้อยกเว้นอีกแล้วค่ะ คือถ้าเกิดว่ามันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แต่นักเรียนคะ นักเรียนคะ สังเกตมุมมันสิคะมุมของ Z กับมุมของ E เฮ้ย แพงนะเรื่องนี้นะคะ ไม่เรียกว่าแพงค่ะ เรียกว่ามันต้องเข้าใจลึกจริงๆค่ะ ถึงจะเข้าใจเรื่องตรงนี้ได้ ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ ฟังตรงนี้ไว้ค่ะ ฟังตรงนี้ไว้ค่ะที่รักขา ถ้าเกิด Z และ E นี้เนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วถ้าเกิดอ่านชื่อทั่วไปเนี่ยเหมือนกันแน่ๆ เราไปดูการหักกิ่งของมันค่ะ การหักกิ่งของมันแตกต่างกันนะ Z เนี่ยมันจะหักลงนะคะ เห็นไหมหักลงสารวันหักลงนะคะ นี่เลยนะ ส่วน E นะมันจะหักเป็นแบบเทรนนะคะ เป็นแบบคนละแง่งกัน ดังนั้น Z กับ E เนี่ย Z กับ E เนี่ยนะคะ มันเป็นโครงสร้างไอโซเมอร์ที่เรียกว่าซีทรานค่ะ เป็นนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความลึกซึ้งเข้าไปอีก แต่เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเราจะเขียนโครงสร้างไอโซเมอร์แบบเปิดแบบนี้นะคะ ก็คือแบบเส้นแบบนี้เนี่ย แค่อยากจะเช็คว่าตัวไหนเป็นไอโซเมอร์ เราใช้วิธีการเขียนโครงสร้างแบบเส้นและมุม แล้วก็เช็คดูซิว่าแต่ละตำแหน่งของพันธะคู่ เน้นว่าแต่ละตำแหน่งของพันธะคู่นั้น อยู่ในตำแหน่งเดียวกันไหม ถ้าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันดูกิ่งมันสิ กิ่งของมันเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันหรือเปล่านะคะ ถ้าอยู่ในตำแหน่งเดียวกันโอกาสที่จะเป็นไอโซเมอร์น้อยมากค่ะนะ น้อยมากนะคะ และนี่ค่ะก็คือในเรื่องไอโซเมอร์ที่เป็นแบบเส้น และถ้าเกิดแบบวงบ้างล่ะ จะทำยังไง ถ้าแบบวงนะคะก็ง่ายมากค่ะ เราเริ่มจาก 4 5 ดังนั้นก็เริ่มจาก 5 เหลี่ยม ต่อไปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมค่ะ ตัวสี่เหลี่ยมกับห้าเหลี่ยมยังไงมันเป็นไอโซเมอร์กันแน่ๆ เพราะโครงสร้างมันต่างนะ โครงสร้างมันต่างกันยังไงก็เป็น แต่ถ้าเกิดสามเหลี่ยมกับสามเหลี่ยมเหมือนกันแบบนี้เนี่ย เราต้องเช็คก่อนนะว่าสามเหลี่ยมกับสามเหลี่ยม 2 ตัวนี้ โครงสร้างต่างกันไหม มันต้องต่างถึงจะเป็นไอโซเมอร์ ถ้าไม่ต่างไม่ได้นะ ถ้าไม่ต่างไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างแบบวงจะดูง่ายนะคะ สิ่งสำคัญคือมันต้องแตกต่างกันนะคะ มันถึงจะเป็นไอโซเมอร์ และเทคนิคนี้นะคะ เราจะได้อัปเดตกับครูได้ทุกวันนะคะ ติดตามได้ในเคมีครูนาสนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า อุ้ยไม่ขนาดนั้นนะคะ ในตอนหน้านะ แล้วก็มาทบทวนกันในเรื่องของเคมีอินทรีย์กันแบบนี้ได้ตลอดเลยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่จ้า